นี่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 ย่องย่องย่อง เอ้ย มันเห็น ขอโทษได้ไหมล่ะเฮ้ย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 มายากลกล่องเฮ้ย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  ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเกิดขึ้นน่า เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยป้าอุตส่าห์เชื่อแล้วอ่ะ เฮ้ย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  มันมีอะไรที่ไหนแล้วมันไม่มีอะไรนี่มันเจ้าเจ้าเฮ้ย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  เฮ้ยเจ้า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 มายากลมายากลเฮ้ยเจ้าเฮ้ย ลุงแม่งไม่เชื่อ เฮ้ยเจ้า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  เฮ้ยลุงไม่เชื่อว่ะ ลุงตาฝาดว่ะ เอออ้าว